ที่แรกเป็นลูกเป็นโนนคูนฟาร์ม
ครับ
แล้วที่มาที่ไปเฮ็ดได้จังได๋มาเป็นลูกทุ่งฟาร์ม
ก็คือมันเป็นชื่อของหมู่บ้านนะครับ ที่ที่มาเป็นลูกทุ่งฟาร์มนี่ก็คือ ในบั้นบั้นปลายชีวิตนี้เฮาก็อยากว่าหาคนที่แบบมักคือเฮา
ไปเห็นไปเห็นเมียนี่ผักบุ้งนี่อยู่สนามประกวดควายบ่
ก็เลี้ยงควายกันครับ เป็นหมู่ในในฟงในเฟซพ่อกับผักบุ้งนี่
ให้ถามแหน่
แถลงแถลงข่าว
แถลงข่าวเรื่อง
เรื่องควายครับ
เรื่องควาย
ของวิทยาชุมชนนะครับ เรื่องควายไทย
อืม ครับ
ผมก็เลยได้เชิญกลุ่มกลุ่มควายไปผักบุ้งก็ไป
เออ
ผักบุ้งก็ ก็เป็น ผู้สาว
คือที่แรกไปเห็นปุ๊บ
ก็รู้สึกว่าเออ
บอบอเดี๋ยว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 อย่าพาวอย่าพาว
ทางครอบครัวก็ได้ว่า ครับ <laughs>
มักปุ๊บเฮ็ดได้บัดนี้จังได้คุยกับเขา
ก็มีเบอร์มีไลน์ก็คุยกัน
ไปขอเลยบ่
ยั่งครับ โอ้คบกันอยู่โดนครับ
โอ้ยขอ บ่ไปขอบ่หมายความว่าไปขอเบอร์เขาหยังในตอนไหนคือเห็นปุ๊บไปขอคือว่าคุยกันก่อนที่จะเห็นตัวแล้ว
คุยกันก่อนละครับ
พอไปฮอดปุ๊บ <laughs> เลี้ยงควาย
เออ
ผู้บ่าวก็เลี้ยงควายผู้สาวก็เลี้ยงควายก็เลยมาเว้ากันเรื่องเรื่องควายนั่นควายนี่เออเลยเกิดความรักเกิดความรัก
เรื่องควายครับ ครับ
แบบสไตล์ฉบับของควายเออ
ครับผม
สนับสนุนโดย หัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโครเบสช่วยดับกลิ่น ลดแมลงวัน ไร้สารตกค้าง ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร ตู้ฟักไข่อัตโนมัติ ช่วยเพิ่มปริมาณอัตราการฟักไข่ได้สูงขึ้น ต้องตายูดี
ก็อยากแต่งงานนี่ครับบัดนี้บ่ก็ยังบ่มีปัญญาคือกัน
อ่ามัก
เพราะว่า
มักกันแล้วมักกันแล้วล่ะ
อยู่บ้านก็ว่าคันอยากได้เมียหาเงินมาแต่งเอาคิดอยู่หลายมื้อเลยครับควายจังได๋ก็สิขายได้บัดนี้ขายได้มันสิได้เท่าใดบัดนี้
เออ เออ
เผอิญมื้อนั้น มีคนอยากได้ลูกแม่วันดี
ลูกแม่วันดีคืออี
คำแก้วนะปัจจุบัน
อีคำแก้วโอ้อีคำแก้วราคาหลายล้านเด้
ล้านครับผมขายผมขายคำแก้วนี่
ครับราคาล้าน
คือกล้าเว้าเต็มปากเลยว่า ขายควายแต่งเมีย
อีคำแก้วนี่ไปอยู่น้ำเสียไข
เสียขาย
เสียไขขายไป
ขอนแก่น นครนายกครับ
นครนายก
ณปัจจุบัน
ล้าน
ล้านห้าครับ
ล้านเท่าไหร่วะ
ล้านห้าครับ
บัดนี้เอียว มักมักผักบุ้งแล้ว
ครับ
ไปขอพอพอว่าคันอยากได้หาเงินแต่งเอง
หาเงินแต่งเองเลย ยืนค้ำขาดเลยทั้งในครอบครัวเพราะว่า
บัดนี้
เขาใส่เงินมาหลายแล้ว
อ่า
บาทที่นี่ก็คือเสียไขมาจองไว้สองเดือนเด้
อ่าตอนนั้นบอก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 เพิ่นขายราคาเท่าไหร่ตอนนั้น
สามแสนห้าครับ
ลดให้เพิ่นสองหมื่นน่ะ
ประมาณนี้นะครับ
โอ้
โอ้บ่อยากขายเขาที่แต่ว่ากระทั่งอยากขายว่าอาจจะหาเงินมาแต่งเมียโดยน้ำพักน้ำแรงเขา
อ่าครับ แต่ว่า ผักบุ้งรอก่อนนะ
เออรอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้คำแก้วยานมก่อน
ใช่ ใช่ครับอันนี้อันนี้เป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องจริงครับ
โอ้ย ครับ
ก็คือหลังจากนั้นก็คือบอกพอ ไปขอผู้สาวให้แน่
อ่าผมมีเงินแล้ว
เออมีเงินแล้วก็เมื่อนั้นก็ไปขอเลยครับ
คือเสีย พ่อพ่อยานมแล้ว
เมื่อนั้นผู้เฒ่าผู้แก่พาไปสู่ขออยู่บ้านผักบุ้งพ่อกับแม่ผักบุ้งนี่ก็คือมอบ คือแบบว่าบ่ได้
บ่ได้ซีเรียสอีหยังคันลูกฮักกัน
บ่ได้ซีเรียสเกี่ยวเกี่ยวกับค่าดอง
อ่าค่าดอก
ถ้าบ่ถึงอ่ะบ่มีปัญญาแล้วครับ ถ้าเพิ่นจะลองหลายแต่ว่าคือมีเท่าไหร่เอามาเท่านั้น
อ่าอ่าครับ เอามา
เป็นการขายควาย
โอ้
แต่งเมีย
สุดยอดอีหลี
ครับ
เลี้ยงมา มาซอยพ่อ
ครับ
จนมักควายมา อ่าเฮ็ดฟาร์มเอง แม้กระทั่งแต่งเมียนี่
ครับแต่งเองครับครับแม่นค่าถ้าถ้าบ่เลี้ยงควายนี่ผมว่าผมบ่มีปัญญาเพราะเขาคิดในใจว่าเขาต้องเก็บเงินที่สิแต่งเอง
ยังได้จากควาย โอ้ อ่าครับ
คือคือผมว่าผู้ชายแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คิดจังซี่
อ่าครับ
แต่ว่าณจุดจุดหนึ่งมันไปบ่ได้
อ่าแต่งปุ๊บมาอยู่นำกันแล้ว
ครับ
อ่า
กามีลูกทุ่ง
ในในในตอนนั้นยังเป็นโนนคูนอยู่
เออยังเป็นโนนคูนอยู่ครับ
อ่าครับ
ยังเป็นโนนคูนแต่งงานกันแล้วก็ยังเป็นโนนคูนอยู่ครับถ้าเป็นผู้หญิงนี่ซื้อขนา
ยังเป็นโนนคูน อ่าครับ
ถ้าเป็นผู้ชายนี่สิซื้อว่าจังไหนผักบุ้งนี่มั่นใจแฮงว่าสิได้ลูกสาว
ว่า อ่าลูกสาว
จังได๋ก็ขนาน้องขนาพะนะ
เออเออ
เรียกว่าเอาจังซี่คันในลูกชายพี่ตั้งชื่อว่าลูกทุ่ง
อ่า
เพราะว่าพี่อยู่แบบลูกทุ่ง
อ่า
คือคือมักในสไตล์ลูกทุ่งโอเคพอหลังจากนั้นไปอุ่นเศร้าผู้ชายครับ
อืม ผู้ชายครับอืม
โหดีใจเลยผมลูกทุ่งฟาร์มเกิดขึ้นแน่นอนจากโน่นคูนฟาร์ม
<chuckles> เป็น
เป็นลูกทุ่งฟาร์มควายงามจังหวัดหนองบัวลำภู
ลูกทุ่งฟาร์ม อ๋อ ครับ
คือสร้างเนี่ยผมเที่ยวไปเบิ่งกับผักบุ้งอยู่นี่ประมาณเกือบปีนะครับ
ก็คือเอียวเห็นเอียวมักไว้อยู่แล้ว
เออมากไว้เห็นแต่น้อยแต่ว่าเห็นตั้งแต่ตอนเห็นใหญ่ก็หนีน้อยนึงครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าจริงๆอะสร้างเห็นตั้งแต่เกิดแล้วครับ
อ่า
แต่ว่าเพิ่นน่ะ
เข้าไปเบิ่งพัฒนาการมันช่วงมันประมาณนี้
ประมาณนี้ครับจ้อยก็นี่ส้มก็นี่ครับย่างกับเซ่ครับ
อืม
ก็บ่คิดว่าสร้างจะมามาโดดมาเด่นมาใหญ่ปานนี้คล้ายๆเป็นควาย
ครับ
กำแพงรอดตายมากเทียครับ
อืม
คือแม่เขาจะส้มแห้งครับตอน
ครับ
บาดที่นี่ไปเห็นว่าได้ยินว่าพ่อพันลบ
อืม
คือกับเครือข่ายควายเขานี่แหละครับเพิ่นซื้อออกมาจากฟาร์มเนน่าว่าซื้อคือตะกี้บ่มันซื้อบักสร้างนี่ครับ
ครับ ครับ
แต่น้อยมันซื้อบักพัง
บักพัง
เออตั้งแต่ที่ผมว่าล่ะคือแปรลมแปรตายผมว่า
อ่าครับ
คือคล้ายเขาแบบคล้ายๆว่ามันผาดพังไหม
เออครับ
บาดที่นี่อยู่น้ำอยู่น้ำเสียหน้าซื้อบักพังมาอยู่น้ำพอลบก็ยังซื้อบักพังอยู่
ครับ
หลังจากที่ผมได้มาจากพอลบนี่ผมเปลี่ยนซื้อใหม่เลย
อ่า
ผมว่ามึงผาดพังแล้วล่ะ
เออเออ
ผมก็เลยเบิ่งว่าเออควายตัวนี้มันมีพัฒนาการเกิดจากพ่อสร้างแม่สร้างไม่ซื้อบักพังเองเด้
อ่า
ผมเปลี่ยนนะมือนั่นเลยผมเอามาซื้อบักสร้างครับอดีตบักนี่แหละสีสร้างซื้อเสียงให้ผม
อ่า
ในความคิดผมพ่อกับว่าค่อยมักนำแต่ว่าพาเราไปเบิ่ง
อืม
เอามาได้ตั้งซื้อว่าช้างลุ่มภูพ่อมาเลี้ยงเราเห็นพัฒนาการดีขึ้นตามลำดับครับ
อืม
สร้างสร้างสร้างอุดรเนี่ยหรือว่าสร้างลมผู้เขาจะมีจุดเด่นก็คือความสูงความยาวผมออกมาผสมแม่พันธุ์ผมอยู่นี่หมดเลยหลังจากได้ได้สร้างได้สร้างกันลุมผู้มานะครับกับมา
ครับ
มาปลูกปั่นอยู่โดนพอสมควรครับมีสนามก็ไปประกวดไปสนามนี่
ครับ
รอบแรกไปนี่ก็ได้รางวัลติดหนึ่งในหามาแต่ว่ายังไม่ถึงแชมป์ครับก็ไปสม่ำเสมอไปก็จนได้รางวัลมีแชมป์ติดโต
อ่า ครับ
ไปรางวัลต่างๆในรางวัลติดหนึ่งในหามาตลอดนะครับ
อ่า
พักหลังเพราะว่าเขามีจุดเด่นคือว่า
สูง
ความสูง
ครับ
ความยาว
อ่า
โบกก้านนี่ฮะตัวจับค่อนข้างยากขึ้นครับแน่อยู่เดียวกัน
อ่า ครับ
เพราะเขาเป็นเราควายแม่นี่เป็นเราอายุยาพ่อเป็นเราอุทัยธานี
ได้ขายช้างราคาสองล้าน
ครับ
ครับ อีกตัวต่อไปคือ
คือหลังจาก ตอนนั้นผมขายสร้างก่อนหรือว่าขายแม่วันดีก่อนเฮ้ย ผมขาย
แม่วันดีเอี่ยวขายแม่วันดีก่อน
เออตอนนั้นผู้กองที่เขามาเนี่ยผมขายแม่วันดีก่อน
ครับ ครับ
แม่วันดีนี่เป็นควายที่ผมสามารถสร้างชื่อเสียงแล้วก็ทั้งขายลูก แต่งเมีย
แจ้งเมียอ่า
แล้วก็สร้างสามารถจากควายโนเนมบ้านๆสามารถให้เขามีรางวัลแชมป์ติดโตสิบสนาม
ครับ อืม
ระดับประเทศ
ครับ
ระดับสนามใหญ่ๆการขายแม่วันดีก่อนนะครับไปล้านหนึ่งลูกสร้างครับลูกสร้าง
ตัวนี้บ่ที่ขายให้นายงไปหาแสน
แม่นครับผม
นี่ครับนี่ครับนี่ ได้ได้ ขายแล้วบ่ตัวนี้
ขายแล้วครับอายุสองเดือนครับตอนนี้ครับ
สองเดือน ขาย
เป็นน้องของสร้อยเพชรครับ
ขายไปราคา
ห้าแสนกว่าบาทครับ
ห้าแสนบาทเนี่ยครับ ลูกสร้างนะครับ อายุสองเดือน ตัวนี้อายุ
ตัวนี้อายุสี่เดือนกว่าครับตัวนี้ค่อนข้างดีมากครับ ดูหนังครับเป็นเอกลักษณ์เลยครับดูดูดีนะครับลูกวิชางครับ
อืม
เอกลักษณ์หนังคางใจ
โอ้นั่นนั่นข้างข้างมันย่านว่าเถอะ
นางข้างย่านครับหัวกะโหลกใหญ่ครับผิวพรรณสีเหลืองอุ้ย
อืม ครับ อืม
ตัวนี้จะเป็นมีคือเอกลักษณ์คล้ายๆพอเลยครับ ความสูงความยาว
อืม
ถ่ายดีไข่ดีครับตัวนี้
ใครดีหางดี
ตัวนี้ดีครับ คือเพื่อนไปซื้อลูกลูกข้ามแก้วไว้น้ำเสียขายแล้วในราคาล้านกว่าบาทคือตอนนั้น
ครับ โอ้เพิ่น เพิ่นซื้อ ซื้อ
ซื้อข้ามแก้วซื้อย่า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 นี่ก็ไปจากผมนะครับย่าย่านี่เสียขายมาซื้อจากผม
อืม ครับ
ขอขอขอไปเพิ่นซื้อไปแล้วเฮียอุดมนี่มาควานซื้อควายเผือกนะครับมาขอซื้อแม่มันดี
อ่า ครับ
ในราคาล้านหนึ่งบ่ต่อจักบาทครับผมก็เลยขาย
ครับ
ที่ขายก็คือว่า เฮาสิได้สร้าง สร้างอะสร้างลูกทุ่งฟาร์ม ก็เลยหลังจากนั้นที่ขายควายได้หลายก็คือเงินที่เอามาจากพ่อ ค่อนข้างหลายก็คือมอบขึ้นให้เพิ่นหมด
มอบคืนให้เพิ่นหมด
มันขึ้นให้เพิ่นหมดครับ
โอ้
บาทที่นี่เพิ่นก็เลยมอบขึ้นมาให้ในในจุดหนึ่ง
ครับ
แล้วณปัจจุบันนี่ควายที่ผมจากที่ผมบ่มีอย่างนี่คือตอนนี้ผมมีเป็นของผม
ตอนนี้คือเป็นของเขาแล้ว
เป็นของผมหมดเลยครับบอก
ครับ
คือว่าจากที่ผมบ่มีอย่างเลย
ก็คือที่ อ่า
คือเดี๋ยวนี้มันมาแบบอัตโนมัติครับ
อืม
คือพอกับเฮ็ดเป็นทุนให้ลูกเบิดแล้ว
นี่คือความประสบผลสำเร็จของเขา
นี่คือประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับคนเลี้ยงควายควายเลี้ยงคนอันนี้คือคือใส่ได้จริง
ครับ
คือมือนี้เฮาอาจสิเลี้ยงเขาเฮาสิเลี้ยงเขาดีขนาดใดเขาก็สิตอบแทนเฮา
ครับ
ในในขนาดนั้นในความคิดผมนะคือมือนี้ผมมี มีความที่ว่าผมเป็นหนี้บุญคุณควาย คือคือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานี่ผมว่า คือบางเทื่อว่ามีเงินอยู่ดีก็ได้ขายควาย
อ่า
อยู่ดีคนมีคนมาขอซื้อขี้ควายก็ได้ขาย
อืม ครับ
จังสินะครับคือคือได้หลายอย่างมันสิประกบได้นี่ จากที่บ่มีเงินบางเทื่อก็ได้ขายควายณปัจจุบันเนี่ยคือคือบอกได้เลยว่าลูกควายที่ขายเนี่ยอย่างเช่นลูกสร้างเนี่ยตัวละ
ครับ
สองสาม แสนคือปีหนึ่งอ่ะคือสามารถสร้างมูลค่าคือถ้ามีแม่พันธุ์หลายแล้วเขาก็จะได้หลายครั้ง
ครับ
คือจากห้าแสนจากล้านหนึ่งคือคือกล้าเต็มปากว่าจากที่เป็นลูกทุ่งฟาร์มมา
ครับ
สองสาม ปีเนี่ยสามารถขายลูกควายได้ปีละ สองถึงสาม ล้านคือต่างๆแม่พันธุ์แม่ท้องดำแม่ของสอยเพชรตอนนี้คือคือเหลือหมดคือตอนนี้บ่มีทุนเลยครับคือเอากำไรมาเล่น
<laughs> บ่มีทุน
บ่มีทุนจักบาทเลยครับ
ผมมักตรงนี้ล่ะเลี้ยงควายแบบไม่มีทุน
การที่จะมาเป็นแม่พันธุ์ของผมก็คือมีลักษณะเด่นก็คือว่าการส่ง
การให้ลูก
การส่งลูกแล้วก็มีมีน้ำนมที่ดีจากที่บ่มีหยังคือตอนนี้ผมก็สามารถสร้างไว้ให้ลูกได้คือควายนี่มันสามารถเป็นมรดกตกทอดได้เนาะ
อ่า อืม เลี้ยงมาจนเป็นลูกทุ่งฟาร์ม
ครับ
จนประสบผลสำเร็จ คือตอนนี้เอาเว้าง่ายๆก็คือว่าสบายแล้ว
ครับ
เงินล้านนี่หาง่ายๆ
ครับ
อ่าสำหรับเอี่ยว
ครับ
บัดนี้สมมุติว่าคนอื่นเขาเบิ่งปึ๊บ เขาอยากสิ เออ อยากยึดอาชีพนี้
ครับ
เขาจะต้องมีการเตรียมตัวจั่งใด
ถามต้องถามใจเจ้าของก่อนกว่าสิมาถึงขนาดนี้ก็ต้องผ่านวิกฤตนั้นมาคือกัน
อ่า
คือคือเขามองเส้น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 ทางระยะระยะแลนมาเนี่ยครับ
อืม
จากหล่มจากลุกจากคุกจากขั้น
อ่า
กว่าสิมาถึงเส้นชัยได้
เป็นใช่ได้
มุดมุดมากกันครับหนักคือกันครับบอกเลยใจมากแล้วค่อยค่อยศึกษาหาความรู้
อ่าครับ
พัฒนาสายพันธุ์
อืม
ไปเรื่อยๆครับขั้นขั้นบ่บ่ต้องเฝ้าครับ
อืม
ให้ให้แล่นเขาหาคนที่ประสบความสำเร็จอย่าเบิ่งที่ปลายต้องเบิ่งที่ต้นนำ
ครับ อืม อย่าเบิ่งยามเขาใช้เบิ่งยามเขาหาก่อนติ
ให้เบิ่งอย่าเบิ่งแย่มเขาใส่เบิ่งแย่มเขาหา
อืม
ไปเบิ่งสนามประกวดเวลามีงานประกวดถ้าถ้าถ้าจะเดินสายประกวดนะครับ
อ่า ครับ
เพราะว่าผมว่าถ้าพัฒนาสายพันธุ์มันจะไปเร็ว
อืม
คือถ้าเราเลี้ยงพันธุกรรมดีกับพันกับพันธุกรรมทั่วไปแต่ว่ามันกินยาซ้ำกันนะแต่ว่ารายได้
อืม
เวลามันมันมันจับยานมมันจะต่างกัน
ครับ บัดทีนี้ลูกโตออกมาปึ๊บ จั่งเอี่ยวของเอี่ยวที่เอี่ยวว่าตัวนั้นขายให้นายยงไปสองเดือนกว่าห้าแสนบ่ครับ
ครับผม
บัดนี้เขาว่าแม่นแล้วเอี่ยวขายได้ แต่ว่าคันจั่งผมนี่ตาสีตาสาไปซื้อแบบนั้นมา มันสิขายได้บ่
ถามว่าขายได้บ่คือทาควายน่ะมันมันมีเรามีก่อมันไปได้
ครับ อืม
อันนี้คือเราก่อมันเนี่ยคือว่าคือแม่ของที่ของขายให้ดาบโยงนี่คือว่าเป็นน้องของสอยเพชร
อ่า อ่า ครับ
สอยเพชรลงกระสางมากับมือ
ครับ
สามารถ
อืม
จากควายทั่วไปสามารถได้แชมป์และแกรนด์แชมป์
ครับ อืม
เขาก็มี story คือว่าเป็นน้องเป็นอันนี้ของตัวนี้แต่ก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นให้เราดูดูการส่งลูกดูพันธุกรรม
อืม ครับ อืม
ว่าเป็นลูกพ่อใดแม่ใด
ครับ แต่คัน
นะครับ
ให้แนะนำนี่
ครับ
เริ่ม เริ่มพัฒนาไปดีกว่า
ค่อยๆพัฒนาครับ
อ่า ครับ
ค่อยๆก้าวครับช้าๆแต่ชั่วครับจากที่บ่มี
ช้าๆได้ชัวร์ ครับผม ครับ
อิหยังสักอย่างกันครับ
นี่ นี่แหละครับ อีกผู้หนึ่งเอี่ยวก็จากควายน้อยๆอีเตี้ย
ควายเงินหมื่น
แล้วควายเงินหมื่นไล่มา จนว่าได้ประสบผลสำเร็จควายทั้งหมดมีจักตัว
ครับ ตอนนี้ก็ร่วมสามสิบอะครับ
ครับ สมัยตอนเอี่ยวเลี้ยงที่เอี่ยวเว้าสู่อ้ายฟังคือว่าไปหาเลี้ยงนำไร่นำนาเขาเจ้า
อ่าทั่วไป
เดี๋ยวนี้มันไปบ่ได้เดะ
ไปบ่ได้ครับเขาเขาแพงครับ
ครับ อืม ก็คือเราต้องหนึ่งคือเฮ็ดแปลงหญ้า
ครับ มีแปลงหญ้าเป็นของเจ้าของครับอันนี้คือที่ผมตัดสินใจไม่ไม่เฮ็ดอยู่ฟาร์มนี่คือว่า
ครับ อืม
มาบริหารจัดการศึกษาหาข้อมูลจากผู้รู้นะครับ
ครับ อืม ครับ
เฮ็ดโรงเรือนเฮ็ดแปลงหญ้าเฮ็ดที่ปล่อย
ครับ
ที่เลี่ยม
อืม
นะครับ มีปัก
คือแบบนี้
ครับประมาณนี้คือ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 ซุมื้อนี้เลี้ยงควายมันอ้วนจังซี่ครับเราบ่ได้ใส่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแรงงาน
ครับ อ่าเขาบ่ได้เฮ็ดใส่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
แม่นครับเฮ็ดไร่ใส่นานะครับ
ครับ บัดนี้หญ้าแปลงหญ้านี่หญ้าใดแนะนำให้พี่น้องปลูก
คือเริ่มต้นตะกี้เฮ็ดเนเปีย
เนเปีย
เนเปียปากช่องหนึ่งกรมปศุสัตว์มันมาส่งเสริมนะครับพอเฮ็ดไปสักพักมันบ่แม่นมันเมื่อยมันได้หลายอยู่ครับ แต่ว่ามันเมื่อยเจ้าของ
เมื่อย ระบบการจัดการมันหลายหลาย
ระบบการจัดการมันหลายตัดแล้วก็ต้องมาเสียเสียแล้วต้องใส่ปุ๋ยนู่นนี่นั่น
หลายขั้นตอน อืม บัดนี้
ครับ
เรามี มี มีอ่า